Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers หนูก็อยู่ลาสนะ
ลาสเวกัสแน่เลย
ลาดกระบังลาดกระบังค่ะ
ขอบคุณนะ
สองสาม1 บวก 1ได้เท่าไหร่คะ
2ค่ะ
เก่งมากค่ะ เพราะว่ามันว้าวมันอยู่ในมือหนูสองลูกใหญ่เลย
เพื่อนๆเห็นบ้านสีแดงๆอย่างนี้ เพื่อนๆนึกถึงตัวการ์ตูนอะไรครับ มันคือสโนปี้
ใช่แล้วค่ะเพราะวันนี้พวกเราสองคนพาเพื่อนๆมากันที่งาน How do you do Snoopy นั่นเอง
ช่วงเด็กฝึกงาน
ถ้าพูดถึงคำว่าตัวตลก หลายคนอาจนึกถึงแค่คนที่ทำให้หัวเราะ แต่จริงๆ แล้วตัวตลกคือศิลปินที่ใช้รอยยิ้มเป็นเครื่องมือ และใช้หัวใจเป็นเวทีในการแสดงค่ะ
โห โอ้โห นี่คือโชว์มายากลเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โห ไปดูมาจากไหนอะชาบู
อ๋อ พอดีมีช่องพี่เขาคนหนึ่งอะค่ะ เขาเล่นมายากลเก่งมาก เขาทำลูกโป่งได้น่ารักมาก
คือทั้งโชว์มายากลทั้งบิดลูกโป่งทำได้หลายอย่างเลยใช่ไหมชอบดูเหรอคะ
ชอบ
นี่ก็คือฝึกแบบมีมาโชว์มายากลให้พี่เขาได้ดูด้วย สุดยอดมาก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้นะเรามาถูกที่แล้วแหละชาบู เพราะว่าเราอยู่ที่ Zipper Circus ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่แพรวจะพาชาบูนะ ไปลองฝึกแล้วก็มีโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันแบบเจ๋งๆกว่านี้ไปเลย สนใจไหม
สนใจ
โอเค เราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ไปดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ตามมา
เข้าไปข้างในกันเลยจ้า
ตอนตัวตลกผู้สร้างรอยยิ้ม
วันนี้ชาบูจะได้เรียนรู้ว่าการเป็นตัวตลกไม่ใช่เรื่องขำอย่างเดียว แต่คือการสร้างความสุขจากใจจริง และใช้พลังบวกให้คนรอบข้างยิ้มได้เหมือนเราค่ะ
พี่แพรวนี่ไงดูพี่เขาอยู่
ว้าวอะไรนะ
หนูดูพี่เขาอยู่
อ๋อเหรอที่บอกว่าดูใน TikTok นี่คือพี่คนนี้เลย
ใช่
เลิศมากป่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่เขากัน สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะอ้าวนี่ตรงนี้นะสวัสดีค่ะ
พี่เดี่ยว Zipper Circus
ถูกต้องฮะ
กับอีกคนนึงคือ
พี่ตัวซิปแตกครับ
ครับผมต้องมีฉายา
ฉายา
เดี่ยวซิปเปอร์
ตัวซิปแตกนะ
ซ่อมยัง
ซ่อมแล้ว
ก่อนมาต้องซ่อมให้เรียบร้อย
ค่ะพิธีกรของเราน้องชาบูเขาบอกว่าเขาติดตามพี่ๆใน TikTok มา
โอ้โห
แล้วเมื่อกี้
น่ารักมาก
เขามีโชว์มายากลให้ด้วยแต่เขาบอกพี่ๆทำอะไรแบบหลายอย่างมากเลย
บอกเลยว่ามาที่นี่ครบจบในที่เดียว
แน่นอนครับผม
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานฉลองสี่แยกไฟแดง
เกี่ยวกับงานแสดง
ที่นี่คือ Zipper Circus
ครับผม
แน่นอนฮะเราคือคณะละครสัตว์ คณะแรกคณะเดียวของประเทศไทย ว้าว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 
ที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของถนนพระรามสอง
เพราะว่า
มีที่เดียว มีที่เดียว
โอ้ยพี่ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างอาชีพของพี่เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
พี่เดี่ยวเรียกตัวเองว่าเป็นคลาวหรือว่าตัวตลก ส่วนพี่ตั๋วซิปแตกเป็น
เป็นตัวตลกก็เป็นนักมายากลค่ะ
อุ้ยนักมายากลเราสามารถทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลย
แล้วทำไมพี่ๆถึงมาเป็นตัวตลกได้ล่ะคะ
โอ้มีเวลาว่างไหมคะ
สัก3 วันพี่เล่าให้ฟังสัก3 วันพี่เล่าให้ฟัง
เรื่องยาว
เริ่มจากตอนสมัยกรุงศรีอยุธยา
ตัดไปเลยเอาตอนใกล้ๆปัจจุบันหน่อย
มันเป็นความหลงไหลเป็น passion ตอนสมัยพี่เดี่ยวตัวเท่าหนูอ่ะพี่เดี่ยวก็อยู่บ้านนอกคอกนาที่ออสเตรเลียที่ออสเตรเลีย
โมเมน
โมเมนบ่เอ๊สกลนครออสเตรเลียใกล้ๆกัน
หนูก็อยู่ลาส
ลาสเวกัสแน่เลย
ลาดกระบังลาดกระบังค่ะ
ขอบคุณนะ
พี่ก็อยู่ยูทาห์
เฮ้ยยูทาห์ชิคาโก
อยู่ท่าน้ำนนท์อยู่ท่าน้ำนนท์
คนนั่นปะเนี่ย พี่เดี่ยวเป็นเด็กบ้านนอกแล้วตอนพี่เดี่ยวตัวเท่าหนูเนี่ยพี่เดี่ยวมีโอกาสได้ดูคณะละครเล่สมัยก่อนเขาจะมีคณะกายกรรมละครเล่เขาจะขี่จักรยานล้อเดียวแบบนี้นะแล้วก็มีควงไฟมีพ่นไฟ แล้วพี่เดี่ยวก็ร้องโอ้โหทำได้ไงเนี่ยนี่แหละเรา born to be เลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ born to be
Born to be
พี่เดี่ยวเนี่ยก็ไปเรียนเกี่ยวกับตัวตลกที่ประเทศอเมริกาความหลงไหลความชอบอยากให้หนูมีรอยยิ้มแบบนี้ไง
งั้นหนูขอฝึกงานเป็นหนึ่งในทีมของคณะพี่ได้ไหมคะ
ได้เลยทีมงานกลับบ้านได้เลยฮะเพราะว่าตอนนี้
ได้งานใหม่แล้วฮะ
เดี๋ยวให้พี่ตั๋วพาทัวร์ดีไหม
ดีไหม
เออ
จะพาทัวร์ไปดูโชว์ต่างๆเลยมีให้ดูเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้ครับ
ไปค่ะ
มา
ตามมาเลย
กิจกรรมแรกที่จะพาน้องชาบูมารู้จักครับกับ face painting ครับเป็นกิจกรรม paint หน้าด้วยสีที่แบบ non-toxic ครับปลอดภัยแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายรูปเลย
ใบนี้แล้วกันค่ะ อันนี้นะคะ
อันนี้
ยูนิคอร์นว้าวน้องชาบูไปไหนฮะ
หายไปแล้วค่ะ
หายไปแล้ว
นี่ไง
นี่เหรอ
สุดยอด
สวยเลย
เปลี่ยนไปเลยอ่ะสวยแบบน่ารักมากยูนิคอร์นน้อยอ่ะ
อันนี้เป็นเพียงแค่แบบฐานหนึ่งที่เราเจอในนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
บอกเลยว่านี่
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟเท่านั้นออเดิร์ฟเท่านั้น
ยังมีอีก 70,000 กว่าฐานและตอนนี้ครับเราจะมาอีกหนึ่งฐานของเรานะเรียกว่า Magic Show ครับหรือว่า Magic Corner
ติดขอบโต๊ะเลยนะคะเนี่ย
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวคุณพี่นักมายากลจะมีฟองน้ำพิเศษ
ฮะ
โอ้ ดูให้ดีนะคะ ถ้าพี่นักมายากลฉีกอย่างนี้ มันจะออกมาเป็นสองลูก แต่สองลูกสำหรับพี่นักมายากลมันเยอะจนเกินไป เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะคะ เก็บไว้ลูกหนึ่งอย่างนี้นะคะ อีกสักลูกนึงนะครับผมพี่ก็
อ้าว
เอาใหม่นะครับผมใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมอีกสักลูกนึงแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวนะ ยื่นมือขวา
มือขวา
จะเอาอันนี้นะคะ ใส่เข้าไปในมืออย่างนี้พี่อยากให้หนูกำลูกนี้ ให้แน่นเหมือนที่พี่กำได้ไหมคะรบกวนด้วยครับกำให้แน่นเลยค่ะ
กำแน่นๆกำแน่น
แล้วก็เอามือมาชนกันช้าๆนะคะช้าๆนับ1 2 3 1 บวก 1ได้เท่าไหร่คะ
2ค่ะ
เก่งมากค่ะ เพราะว่ามันว้าวเพราะว่ามันว้าวมันอยู่ในมือหนูสองลูกใหญ่เลย
ได้ไงอะชาบู
คุณลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
Amazing สาธุ
แต่ จะไหว้อะไรล่ะลูกเดี๋ยวนะคะพี่มีเกมมาเล่นกับชาบูด้วย
อุ้ย
อันนี้เป็นเหรียญจีนเหรียญจีนโปรดจำไว้หนึ่งอย่างครับ สีทองมีรูสีเงิน ไม่มีรูนะคะ
จ้ะ
ชาบูตัวนะพี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ
สีเงินเก็บไปแล้ว
เมื่อกี้พี่เก็บสีอะไรคะ
เก็บสีเงิน
ไม่ยังไม่ได้เก็บนะคะเดี๋ยวเริ่ม เออ
หนูตาค้างอยู่ค่ะเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่ใส่สีทองเข้าไป ใส่สีเงินเข้าไปเดี๋ยวคุณพี่จะดึงออกมาหนึ่งเหรียญจะดึงสีนี้ออกมาดึงสีเงินออกมานั่นหมายความว่าในมือพี่ต้องเหลือสีอะไรคะ
2 อันค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นอันเดียวนี่แหละอ่ะเป็นของขวัญจากพี่นักมายากล
ขอบคุณค่ะ
ว้าวไหมคะอยากเล่นมายากลเป็นไหมคะ
ไม่อยากไม่อยาก
กลับดีกว่า เฮ้ย ต้องอยากต้องอยากสิลูก